สวัสดีครับกิจกรรมความเพียนะครับนัดตัด JP ส่วนสามครั้งที่83วันที่26มินาคมศตวรส่วนดจากบทที่แล้วนะคะรับบทที่แปดบสุดทำบันจะกระป๋าวัตนสูตรเอีวามีสูตต่างเอกัาสมัยยังพระวาภา,าณาสียังวิเคะที่อีสิบัตรนีวิเคาะยสตสาะโคพระวาปัจจวัคิยียปิคุวามันเทศิเทวเมีพิกอัอันตาปราชิเตนนาเสวี Tapayo yo yang kami suka mas suka ni kali yo ino inu kamu putu cha ni ada tasani to yo kata kilama ta inu yo ko tu ko to kawe anti anu pak khamma maci beti beta ta ta ke dena samata ini ni ana ini upasamaya apinya samata ya ni phanya sawata ti sama

อิทังโคปนะปิกเวตุขานิอริยสัจจังปีชนาปีชุกครั้งมานันปีทุกครโสกับปาริเทวะตะทุขาโทมะนัสุปายาสาปีทุกครอภิเอหิสัมปโยโคทุโครั้งปีเอชีวิปโยโคทุโคยาปีชังนราปัตถันติตาปีทุกคังชังคยตินะจุปันจุปาทาขนขันธาทุขาอิท er> ังโคปนะปิกเวตุขาสมุทโยและสัจจังยาหังยายังตันหาโปโนภาวิกานันทิ นาขาหสัคธะสัตสระตัสราพินันตินิสยะติตังกามะตนณหาผวาตัณหาวิพาตัณาอิตังโคปนะพิกเวตุขณิโรธโธเรศจังโยตัสายิวาตันหายาสิตาอาศิสสะวิราขานิโรโธอาจาโคปะนิสตินิสสะโคมุติอนานิโยอิทังโคปนะพิกเวตุขณิโรโธข้ามินิไปดิเวทาริสจังอายะมิวัดโยทังอิโกมะขังสยะติทางสมาธิติสมาสังปสมาวจจสมากมตโตสมาชีวะสมาวิจมวะสมาสติสมาสมาธิอิทังทุกขังเรส จันทิมีพิเวปเพนัสุเตสุตเมสกงอุตาทิยานังอุตาทิปัญญาอุตาทิวิชาอุตภปาทิอรโกอุตภปาทิตังโคปิฏฐตังิเสตังบาลินเยยันติมีพิเวปเพนัสุเตสุตเมสกงอุตภาทิยานังอุตาทิปัญญาอุตาทิวิชาอุตาทิอโกอาทิัโคจยมีปรเภเุิกุงอุาิังุตาทิาอุติวิชอุอ

อุตภารียานงอุตภารีปัญญาอุตภารีวิชาอุภารีอารมโกอุตภารีอีธาทุันนธโธอริยสัจจันติมีพิโเอบเนสุตเตสุตมสุจัุอุภารียานางอุตภารีปัญญาอุตภารีวิชาอุตภารีอารมโอุตภารีตั้โคปนิานทุขันิโรธอริยสัจจันสัิกาทันติมีพิโเอ

ตาวหังพิคเวสัทถิวเกโลเกศมาลเกศสภามะเกศศาสนาเกศภามียปชัยยะสัทธิยะอนุสชยะนนตระสมาสมบุติงหไอศอภิวันอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงหยโตจักโคมีพิกวิมีสุจตุสุเอชเจสุเอนธีบริปริวัฒนมธรรมะสศกัณฐ์ยัญทัุตังเตยานาตนาสุวิสุตังโอสิอาทังพิคเว

ววราชังวิตามารังธรรมจักของอุรปาริยังกินจิตสมุทัยธรรมังสัมพันธังนิโรธธรรมังตีปวัติเตจะภควาธรรมจกัมมมสสรมกรเก,ก็บปุมาเทวาสัตวมืสาวเสงเอตัมภวตาภาณัสิยังอิศปตานิขิตรเยอนุตระังธรรมจักรังปวัติตังอปติรติยังสมนีนวะภาวนีนวะเทวีนวะมารีนวะภูมินวะเกณฑ์จีวา่าโลกสะสมิติปุมมาเทวังสัน,าน,านังส,ตสตาาัตตังสุตว่า चाह तुम महाराषिकेवा सथा मुन सावे सुन चया तुम माराथी क्या देवना सधा सुतवा तव दिन सात सता मुन सवेसु तव दिन स्थान थे वाय सधतवाथेवा सथ मुन सवेसुना सथ सुतवा तुझिता थे सदा मुन सवेसु तुझान सथ सुतवा निमान ती देवा सथा मुन सावेसु निमतीना देव सधवा पारा निम तव सी wartawan පවා loන pemeroka satu apa ขจี้อายัญจธาตุสัสถ์สีโลกธาตุตุตุสังฆมิิสัมภกมิติสภาวะที่ปมาโนจะโอรลโลภาโสโอโลกีปตุลาโวสีอติกรมีวะอเทวานังอเทวานุภาวังอัตโขปคกวะอุทานังอุทานีสีัญญาสีวัตโกวัตโภกโกลทันโยัญญาสีวัตโกโพกโกลทันโยติอิติหังอิจฉาโตกโกลทันยัสสัยัญญาโกนทันโยเทวะวันนามังอโหสีติ

တိသေဝေ ਸੰඛानु스티తి ସୁବିତିବନବୋତସନକୁ ଓଚୁକି ଦେବନବୋତସନକୁ ଏବେ ବନିମତନ କର ସନକୁ 3ଟି ବିଦେବନବୋତସନକୁ ଓୟାଦି ତାଞ୍ଚତାରି ପୁରିଷୟୁକନି ଅଥା ପୁରିଷୁବରାୟ ସରବୋତସନକୁ ଅହନି ଓକା ଅନିୟୋ ଛକିନି ଏବେ ଛେଇ ଗନ ନିୟନ ନତରମୁଁ କେତଂ ବସାତି Nanti di tahun saya kata wa saya kata wa apa sa tanggut tak mau ulang pak kita nanti wa nusa nanggut tak cek tak cek nasu ina nasu tu pasawai sa pei tu kau kau zindu te saya kata wa sama sa tanggut tak mau ulang pali lau baca menang tamat tak cek nasu ina nasu tu pasawai sa pei tu paya wu kau zindu te saya kata wa sa tanggut tak mau ulang ahu niang pahu niang sangat tak cek nasu ina nasu tu pasawai sa pei lu kau kau zindu te. Budi sa budi sa pakai tak

Wasu musu da kei san tei pidi bakasu mi suriyo pangaru ni sun wasu lisan manu so bai tomun kusu ku mal kasu ku tei rumu mi sun cedu batu ku zau mai hang ku tei ni jang wu karu kunu kuru ni manu cawu bali na sa suuri tei ramu cim mi cedu tana la tei tei ka puma sai sai cedu ima tei ra juu cedu ra cina sa waka i ta sai cedu ima tei ra cedu bantu su cedu na sa cedu na ta sai ra sai cedu kata mawara mi ata na tei ya sa ta kang a ka sai cedu na ta cina na na wura sa จะถ้าระจตัวถวอาจจะสบายหยันตันั้นถ้าาที่สบายจตัเมสิกิณัสตถาสมุตาปัญเชลยเาทั้จะมาเจนิวรณต่ยมิดาเรศถ้าพระนมัสเพย์ทมันเปิดใช้สบายทมันตัวสุตัวสลัโขจ้นั้นถ้าผูนจตัวถวายถ้าผู้นั้นจตารื่องกวสังขารผู้นัชิตันดารายุสธรรมนุตผับไรทตัวจะรำมิชินุปชัยตีบทที่สิบสี่บทสวภาุมากาภาวงศาสมาพิธิมิตรสาลูกุศ ผู้แทนทางเคมีขลังอุทิศโคลักษณ์เสถมารังธานาทิธรรมะวิทินาชิตวรมนินโทตันต ah ิชสรวรตเตเจมคลานีมาลาติเลกามะปิยวชิติสัพพะรติงโคนัมปานาวะกัมขะมะทัทยาขังกติสุทันตาวิทินาชิตวรมนินโทตันติชสรวรตเตเจมคลานีนาลาคิริงกะเะวังอธิคมะตาปูตังทาวะคิจักกามะสันีวะสุทารุนันตังเมธัมผู้เสกวิธ ah ินาชิตวรมนินโทตันติชสรวรตเตเจมคลานีอุกิตะกะ ธรรมะติหัตถสุทธารุนันตังทาวันติโยชะนิทนาปถียงกุลิมาละวันตังอิถีพิสังขตะมโนชิตวาฏโมนิโทตันเตศสัพุตเทเจมะคะรานีกัตถวานัคัตถะมุทะลังอัติวะคัมพินิยาจินชจยะตุถะว่จะนางชนะกามยะมัจเฉสันตินะโรสาวะมัตินาชิตวาฏโมนิโทตันเทศสัพุตเทเจมะคะรานีสัจจังวิหายะมติสัจจะควาทะเกตุงวาธาพิโร Pita menang ati atapu tang banyapati patitong si tawo meninto tanteis sapo tece makanan ni nantong bana tapu cakang wi putang mahiting putena terapu ma pajanto itu pak tia sawi tina cito mouni tawo tanteis sapo tece makanan ni tu kaha titipu cakena sutata atang poman wi suti cuti. มิทิมิปปคาพิบานังยานาคาเทนะวิถินิจโตมนินโทตันติชษสะโพตันติเชมคราณีเอตาปิปตเชมขรากัลธัถาโยวจนนทิตติเนศรเทมันตติหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตตาวานิโมขังสุขังอธิขเมยยะนโรสัปัญโยมหากกลิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตตอบาลมีสัพพปโตสัมพุทธิตมังเอตานะสัจจวเชนะหัวตุเตเชมคราง चेन तवरिया मुरे सगायानं नन्ति वन्थोवोये वांतवंग विषये होइत्यस्य सुचमकरे अपराचित परं केसी सेवथा विपोहलेपिसे के समुपथनां अखपतो उमोचति सुना कथा सुमकला सुपपतां सोधीता सो खनो सुमुरोच สุยทางพม่จาริสุตปปราชินังกายะมังบายังปินังัินังมนกังบัิทิเตปาินาปราชินานิกัตวานะลาันเตเตปรินีพสภมังังตุสเดวท้าสภุทรานุปนะสัตสุติันตุเตปรสภมังังตุสเดวาสภตรมานุานะสัตสุติันตุเตปพสภมังังตุสเดวาสภงาันะสัตสุติันตุเตปุสิบาปฏิทินคถายาเทวตาสันติวิหารอวสินีตุเพคค ขลิปุติคาเลตังตตังตาธรรมธาเนนนะพระวันตุปูชิตาสดิงกรวนเตถาวิหารมัทะเลเถราจามัชานวคาจาพิโวะสารามิกาธานาปฏิอุปัสการามาจ่าเทสานิมักนิคามาจ่าอิสราสปานะปูตาสุกิตาพระวันตุเตชระปูชาเยปิจะอันตรสภพวาสังเสะชาตาอัฐโอปปปาติกานิยานิกังธรรมวังปฏิจเตสัมเพปิทุกขาสะกกรลวตุสังขยังธาตุจีรังสตังธรรมโม ธรรมัราจจะปุราโสโคหัวตูตสมะโควะอัตยจจะหิตายะจะอมิเหละขตุสัตโโมสัมเพปิธรรมาจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมีอัลิยปะเวทิเตปัสสนาหัวตุสัเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปเวชนโตกาลเทวะปวัสตูวุทิภาวายะสตารนังสมมต มิทังนีตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังละขันติปุตะกังเอวังธำเมีนะราชโนปะชังละขันตุสัพทาบที่สิบหกเทวตาอุโยชนัคาถาทุกขปขปตาจานิภะทุกข้าพยาปตาจานิพยาโสกปปตาจานิโสก้าหัวตุสัพเปริปานิโนเอตาวัตาจามิอิสัมวัตมุนเดียสัมวัตตังสัพเพเทวานุโมตันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังทตันตุสัทายาสีลละขันตุสัพทาภาวนาพิราตาหัวตุขจตุเทวตาคาถา บทที่สิบเจ็ดสมังคนฉาถาโหตุสบังสุมังคารังแล้วก็ตุสปเทวตาสภาวะพุตานุภาเวนัสสดีวุ่นตุนิรานตระนางโหตุสบังสุมังคารังแล้วก็ตุสปเทวตาสภวะธรรมานุภาเวนัสสดีวุ่นตุนิรานตระนางโหตุสบังสุมังคารังแล้วก็ตุสปเทวตาสภาวะสามัญนุภาเวนัสสดีวุ่นตุนิรานตระนาง 스베보타보라바타바지겐안재영팔랑타나자테체나라캄보티니소소스베보타보라바타바지겐안재영팔랑타나자테체나라캄보소소스베보타보라바타바지겐안재영팔랑타나자테체나라캄 <목소리> 아담이서 소소비 부타불라 파타부 제가는 자영바랑 한다 자대신 라카모 띵이 소소비 부타불라 파타부 제가는 자영바랑 한다 자대신 라카모 띵이 소소비 부타불라 파타부 제가는 자영바랑 한다 자대신 라카모 띵이 소소비 부타불라 파타 제가는 자영바랑 한다 자대신 라카모 띵이 ด้วยนพแห่งสัจจะินฐานนิพาเป็นความเป็นและอนสส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการศรัทธบรมนพระสุภวิและประกาาเรานี้ขอความสสวัสดีจึงกิดมีข้าพเจ้าขอให้พระจักตุภัยทั้งปวงขอ้าพเจ้าชจนิททั้งโลกและทางธรรมขอเวยเทีวลาทั้งหลายปมดทาในการสุหรือะมรดและธรรมะเหล่านี้หมดโาปทในกรดหออหและมเลานี้ตินใกรสระไปดและดรรเล่นี้หมดโมตานิปัโมสินก็สุดหรอนไดแหล่านี้หมดโตาิสสิทการสุือน บุญกุศลของพระเจ้าทั้งหลายการจัดการสนบัเจริญจิตภาวนาทุกท่านขออนุทวายเป็นพุทธบทวนธรรมบัญชาสักคำบูชาขอพลบุญนี้จนสุนุ่ผู้มีจิตสถาร์ลดส่วนบัเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงบลอดจากโรคจัยทั้งปวงพ้นจากความเกิดทุกทั้งสิ้นประสบความสำเร็จในจินเรื่องในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมันทั้งหลายเพราะสมบูรณ์สมบูรณ์พร้อมด้วยธรรมสารพวกสมบัติบุญสมบัติมีหนึงแตเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานกิดปัญญาญาและเจริญด้วยเจตปริพันธ์ใช้ทุกท่าน Thank you.